กันอีกแล้ว เร็วจังเลย วันนี้ต้องไปเช็คเครื่องเยอะแยะเลย เพื่อความปลอดภัยใส่อุปกรณ์ PPE ด้วย แค่นี้ก็ปลอดภัยละ
โหครับ อ๋ออะไรนะน้ำซอฟเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวดูให้ครับ คุณอู๊ดวสองคุณอู๊ด คุณอู๊ดวสองคุณอู๊ด
วสองครับ
เดี๋ยวหมูไปดูน้ำซอฟให้หน่อยเดี๋ยวขึ้นไปปิดวาล์วอ่ะแล้วอย่าลืมใส่เข็มขัดกันตกด้วยน้ำสูง
28ครับพี่
ครับ28ครับ เบิร์ดวสองเบิร์ด
2ครับ
เดี๋ยวไปเชื่อมในงานท่อซอฟให้หน่อยไปช่วยทำกับหมูอ่ะ
รับทราบครับ
ลืมใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ตู่เดี๋ยวตู่ไปดูงานท่อซอฟหน่อยเดี๋ยวดูไปทาสีช่วยมัน
โอ้พี่วินปกติผมก็เท่กว่านี้อยู่แล้วครับ ที่ผมเกรงใจผู้หญิงเฉยๆไม่งั้นนะ กลัวหรือเปล่า ไม่กลัวครับมันถึงผมไม่มีกลัวอยู่แล้ว ไม่เชื่อผมถอดนี่ออกก็ได้ โอ้ยผมก็เล่นเฉยๆใส่เถอะใส่เถอะความปลอดภัย แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใส่ทำไม อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ มันติดอะไรวะ ก็มีนี่
กำลังตกมาและไอ้ตู่ก็เลยหลับ
ไม่ใส่กับหน้าครับ
เนี่ยอย่าลืมว่าเราทำงานกับสารเคมีนะ เราต้องมีอุปกรณ์ safety พร้อมเช่นถุงมือผ้าปิดจมูกแล้วก็แว่นตา ที่เราต้องใส่อะเพื่อตัวเราเองทั้งนั้น เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน เปิดก่อนพี่เปิดก่อน ใส่ภาพนี้ แม่ หล่อแล้วยังฝีมือดีอีกเรา เสียอย่างเดียว เฮ้ย ฮัลโหลจ้าว่าไงจ๊ะ ฮะว่าไงนะ ทำกับพี่แบบนี้ได้ไงอ่ะ มาหลอกพี่ทำไม ฮะอย่าเพิ่งวางสิอย่าเพิ่งวาง
ยังไงล่ะ พี่บอกแล้วบ่อยทำอะไรใส่อุปกรณ์ไอ้ขึ้นที่สูงก็ต้องใส่เข็มขัด และนี่หน้ากากเวลาเชื่อมเราก็ต้องใส่เนี่ยพอเราไม่ใส่เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเกิดการบาดเจ็บกับเราเนี่ย ดูอย่างช่างตู่เนี่ย แม้เขาทำอะไรก็ใส่อุปกรณ์ตลอดมีความปลอดภัยตลอดเวลาไม่ต้องเจ็บอะไรเลย เอ๊ะทำไมตู่เขาเดินเหม่อมาอย่างนั้นวะเนี่ยเป็นแรงเขานะ น้องๆอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ควรประมาททั้งในงานและนอกงานเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน